โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Levigame Caster นะโอเคเข้าเกมไปแล้ว อย่าเพิ่งถามนะว่าวันนี้ผมมาทำอะไรเรามารอดูเลยนะว่าวันนี้ผมมาทำอะไรกันโอ้โห งานนี้รับรองมีเฮแน่นอนโอ้โห วันนี้ผมเตรียมมาดีครับ โอเคผมมาแล้ว โอเคครับผมตอนนี้อยู่กับผมเอง Levigame Caster และผมเพิ่งรู้นะว่าผมในตัวผมมี mod กระจกสีด้วยว้าแบบนี้ก็ รอๆกันไปเลยนะใครรู้วิธีทำเอ่ยเบคอนเจ็ดสีก็บอกกันด้วยช่างมันเถอะนะโอเค และถ้าสังเกตว่าตรง Minecraft จะเป็นรูปมังกรนะเพราะผมลง mod Ender the Ultimate Ender Dragon โอ้ ได้เวลาแล้วที่เราจะไปสู้มอนโน ด้วยอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาโอเค เราพร้อมที่จะไปสู้กับมันแล้ว แค่นี้ผมจะชนะมันให้ได้โอเคผม งานนี้เราเตรียมลุยกันเลยดีกว่าข้างในนั้นผมก็แค่เอาของไม่จำเป็นเก็บนะไม่ใช่มีอะไรเยอะนะ โอ้โหมุมสูงมาก โอเคลงละ เฮ้ยลงไม่ได้ผม ถุงเท้าใหญ่ถุงเท้าเทพเกินครับโอเคเข้าไปแล้ว เข้ามาในโลก Ender แล้วจะออกไปยังไงนี่อะไรเนี่ยโอ้โหข้างนอกลืมไปว่ามียามองเห็นแล้วก็คืนมาให้ด้วย แล้วผมจะออกไปยังไงเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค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  lag หน่อยนะไม่เป็นไร Enderman แม่ง ขอเวลาสักครู่ ปิดโหมด monster นะเพื่อที่ ป้องกัน Enderman และความ lag นะ โอเคครับผม โอเคผมนั่นคือ Ultimate Ender Dragon ของเราโอ้โห โอเคผมเราจะมาฆ่ามันเองนะโอเคเริ่มจากการ warp ขึ้นไปข้างบน บายโอ้โหไฟติดไฟโอ้ ก็วิ่งไวกันแล้วโอเคเรียบร้อยอันที่หนึ่ง โอเค โอเคผมโอ้ย โอ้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 หาออกไม่ได้ โอ้ โอเคโอเคโอเคขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอเค เบสบาย เรียบร้อย โอ้ พิษ ปล่อยพิษมาทำไม วาร์ปต่อโอเคนี่ทุบยังน่าจะยังไม่ได้ทุบแบบ อย่าให้เสียเวลาผมวาร์ปขึ้นไปรวดเร็วกันโอเคครับ เบส โอ้ยตกเฮ้ยเกือบตายแล้วตอนนี้อยู่ไหน มีตรงนู้นโอเค เบส โหดเว้ยเชฟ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  เชฟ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  โอเคเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกระเด็นโอ้ออกนอก map แม่งโหดมากโอ้โห ไอ้นี่ก็ผมยังมีชีวิตอยู่ ขอ Ender Pearl แป๊บนึงครับผม แป๊บพิมพ์พิษ E give S E E N B E R ขีด P E A R L ครับผม โอเค 16 อัน ถัดไป โอเคครับผม วางไป เตรียมพร้อม อะไรเนี่ย วาง มาเคลี้ยงไม่ได้อ่ะ ลอยได้ด้วย เวท จบ ลอยมึงเลยครับผม ในเมื่อเราลอยได้ เราก็จะใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์ โอเคครับผม แม่ง จู่ๆวาร์ปมาตอดผมลงอ่ะ จู่ๆวาร์ปมาตอดผม จู่ๆวาร์ปมาตอดผมตกแบบเลย นี่ผมความโหดของ Ultimate Ender Dragon โอเคครับผม แต่เราจะไม่ขี้โกง โดยการที่จะวาร์ปขึ้นไปตืบพลังชีวิตของมัน โอเค โอเค ออกมาแล้ว ต้องรีบขึ้นไป โอเค ไปแล้ว เข้าไปแล้ว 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 โอเค แป้ง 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 โอเค เรียบร้อย โอ้ อีกแล้ว อีกแล้ว ลง โอเค โอเคครับผม นี่ปล่อยพิษมา โอ้โห จู่ๆวาร์ปมาตอดผม ผมนะครับ หนูน่าจะมี โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ขว้างไปไกลไปไหน ขว้างไกลไปไหน โอเค อยู่นี่ หนูนี่ นี่ โอ้ย พิษ โอ้ โอเค ขึ้นไปต่อ ขึ้นต่อ โอเคผม นี่ศึกที่ โอเค ตอดแม่ง เอ้ย ระเบิด เรียบร้อย ลิงไหน นู่นอีก นู่น โอ้โห ไปตรงนู้นดีกว่า แม่งเอ้ย เบส โหด ตัวโหด เบส อย่าวาร์ปนะเว้ย อย่าวาร์ปมาตอด นาน ไอ้สัสเอ้ย ยังหมดอีก อย่า อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย เสร็จอีกอันละเบส โอเค นู่น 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 อย่าบินมาด้วย โอเค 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 โอเคครับผม บินมาเฉย อย่า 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ตอด เห็นไหมครับ ความโหดของมัน จู่ๆบินมาหาผมได้แบบรวดเร็วมาก โอ้โห บินไปบินมา โหดมากครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 ขึ้นไปต่อ ขึ้นไปต่อ เร็วเลย กูจะเข้าไป โอ้ย สอดกระเด็น สงสัยต้องไปอันที่มันไม่มีนี่ก่อนนะผม แม่งเบสเอ้ย ช่วยไม่ได้ อือหือลอย เอ้ย เฉพาะอันที่มีกรงเราค่อยลอย แต่ตอนนี้วาร์ปขึ้นมากัน โอเค เบสตืบ มาแล้วตีโอ้ย เอ้ยเกือบไป โอ้ย ยังสู้ได้อยู่ พลังชุดเกราะยังพอเหลือเฟือผม นี่มีกรงเพราะฉะนั้นบินบินเลย อย่ามาขวางดิเอ้ยไปไกลๆถล่มกระหน่ำเป็นไง บิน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 เร็ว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 โอเคก่อนมันจะมาตอดผมกระเด็น จะตก map แล้วมองเหี้ยอะไรไม่เห็น ปึ้งโอเคเยี่ยมไปละ ปอกโอเคตรงไหนอีก หมดยังนู่นนู่นนู่น ไม่ได้แดกไปละเบส อย่าอย่า โอ้ย ติดติดติด โอเคขึ้นมาแล้วขึ้นมาอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยปะโถ ขึ้นไปถึงก็หมดแล้วหมดเมื่อกี้ โอเคถึงแล้วปึ้งเบสเหลือนู้นอันสุดท้ายอุ้ยเกือบโดน โหด อย่าคิดกระสู้ผมนะผมเลยนะผมโหดเบส มันนะขนาด Ultimate Ender Dragon ก็อย่าคิดว่าจะสู้ได้ตอดไม่อันสุดท้าย หมด เสร็จกูละ Ultimate เอ้ย เอ้ยไม่โดน โดนไอ้เมิดไม่ ตอด เอาไง หรือจะเอาอู้โอ้ โอ้ปล่อยพิษไปมาผม ขนาดพลังมันไม่เหลือมันยังปล่อยพิษไปมาใส่ผม โอ้แหลกเลย โอ้แหลกเลย โอ้ ต่อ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 มันตอนนี้ต่อต่อย โอ้ยไปไหนเราโอ้ ปล่อยพิษเยอะเกินจนเราแหลกครับผมไม่โหดจริง โอเคครับโอเคตอนเนี้ย โอ้ยแหลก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 ต้องรีบต่อยตอนนี้นะเว้ย โอเคต่อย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  ต่อยดิเอ้ยเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยคิดเข้าเอ้ย นี่เลยจะสู้โอเคขึ้นมาข้างบน โอ้ยอย่าเลยเอ้ยเอ้ยโดนโดนโดนตอดทำให้ตาย แม่งตายมึงตายมึงตายมึงตาย โอเคผมชนะแน่ ตาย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  เอาไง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 นี่ เรียบร้อย สู้หลังจากสู้กันอย่างดุเดือดเนิ่นนาน โอ้โห ในที่สุดเราก็สามารถชนะมาได้ผม กระจาย โอ้โหเดียว ดู เป็นรูปไอรอนแมน <laughs> โอเคตกลง ตกลง ขึ้นลอกอะ ตกลง อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย รำคาญ เออ เจ้าคือใครเหรอ ฉันคือ Levigame Caster โอ้โห อ่านไม่ออก ไม่ต้องอ่าน ชนะไปแล้วผมกับศึกครั้งนี้ อย่างง่ายเลย โอ้โห อย่างสบายสบาย อ้าว แล้วทำไมความเร็วหายไป อ้าว ความเร็วหายเบส skill หาย skill เนี้ยก็หาย โอ้เบส เป็นแค่ดาบธรรมดา อะไรวะเนี่ย โอ้เบส Ender Pearl ขว้างได้อยู่ โอเค เกิดอะไรขึ้นนะผม มันเกิดอะไรขึ้น อือหืองงเลยคำนี้ เคปแต่ไม่เป็นไรผมใน part นี้ผมสามารถชนะเจ้ามังกรได้แล้วนะ เดี๋ยวโอเค ใน part นี้ผมในที่สุดผมก็สามารถชนะเจ้ามังกรได้ในที่สุด และนี่ lag อะไรมั้งไง ขอเปลี่ยนเป็นสร้างสรรค์นะผมโอ้โหนี่ยาวไป GAMEMOBE 01ก็โอเคเดี๋ยวไปสร้างสรรค์เพื่อเอาอาวุธขึ้นมา โอเคครับผม เอา lag อาวุธมีแต่ใช้ skill ไม่ได้เบสมิงฟ็อกซ์อะไรเนี่ย อ๋อ mod ปืนมาได้ไง แต่ทำอะไรไม่ได้ เบสอะไรเนี่ยซึ่งผมก็ต้องปรับแต่งอะไรคืนแป๊บนึงนะแต่ part นี้ผมก็รู้อย่างที่รู้กันนะผมชนะแล้วนะโอ้เบสไม่โหด โอเคมีเสียงอยู่ เบสเอ้ยนี่ไม่เป็นไรไข่ซอมบี้เลยโอ้โห lag นี่ Neutral Golem ดูร่างกายของมันแล้ว <laughs> ช่างน่าตลกเหลือเกินนี่ Neutral Creeper ลืมไปผมปิดหมดเอาไว้ โอเค ก็ไม่เร็วนะสำหรับ part นี้ โอเค นี่คือ Creeper นะลืมไม่ใช่ Neutral นี่ครับตรง Neutral นี่โอ้โห Neutral ซอมบี้ต่อยแล้ว <laughs> โอเคนะ part นี้คงต้องไว้แค่นี้ <laughs> หรือเปล่านะโอเค part นี้คงต้องไว้แค่นี้แหละ อือหือแต่ตัว lag กันอ่ะ lag เข้าไปโอ้โห <laughs> ไม่เป็นไรนะ part นี้ก็ถือว่าดีละชนะ Ender ชนะอันที่ Ender Dragon ได้อย่างง่ายได้นะ <laughs> สำหรับเราเนี่ยมันโหดอยู่แล้วเบสเอ้ย <laughs> part นี้เอาไว้แค่นี้เจอกัน part หน้า Levigame Caster สวัสดีครับผม